ใครอยากจัดงานแต่งงานสไตล์เกาหลีเกาใจมามุงทางนี้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะไม่ว่าจะมองไปทางไหนเนี่ยก็จะต้องมีความเกาหลีอยู่ปนไปหมดซะทุกอย่างเลยนะคะ ก็ไม่เว้นแต่เรื่องการจัดงานแต่งงานนะคะ ถ้าเกิดใครเนี่ยมีไอเดียนะคะ ว่าเอ๊ะอยากจะลองจัดงานแบบสไตล์เกาหลีบ้างเนี่ยแต่ก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะต้องมีอะไรยังไงบ้างนะคะ วันนี้ก็ลองมาดูคลิปนี้กันค่ะนิวก็จะมาบอกกันนะคะ ว่าถ้าอยากได้สไตล์เกาหลีเนี่ยมันจะต้องมีองค์ประกอบอะไรกันบ้าง คือถ้าเราพูดถึงสไตล์เกาหลีเนี่ยนะคะ มันก็จะมีความรู้สึกของความมินิมอลนะคะ แต่ว่ามันก็จะไม่ดูกระด้างจนเกินไปนะคะ ก็จะเป็นสไตล์มินิมอลที่ดูนุ่มละมุนไม่มากเกินไป แล้วก็ไม่น้อยเกินไปด้วยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็จะต้องเลือกสถานที่ค่ะ การเลือกสถานที่ให้ถูกเนี่ยเรียกว่ามีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะคะ โดยเราก็อยากจะให้เน้นสถานที่ที่เป็นที่โล่งกว้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ indoor หรือ outdoor นะคะ สไตล์สถานที่ที่ออกโทนสีขาวๆนะคะ อาจจะมีสวนภายนอกที่ดูเป็นสวนธรรมชาตินะคะ อันนี้ถ้าเราเลือกสถานที่ให้ดีนะคะ มันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเพื่อต่อไปนะคะ เราก็จะต้องเป็นในส่วนของการ decoration หรือว่าเป็นการจัดสถานที่แต่งงานนะคะ ซึ่งสไตล์เกาหลีเนี่ยมันจะไม่มีอะไรมากเกินไป ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นอะไรที่ดูน้อยๆมินิมอลนะคะ อย่างเช่นมุมถ่ายรูปก็อาจจะมีการตกแต่งดอกไม้ที่ไม่ได้มากเกินไปนะคะ หรือว่าอาจจะเป็น มีการเอารูปบ่าวสาวนะคะ ที่เป็นสไตล์น่ารักน่ารักนะคะ เอามาตกแต่งสถานที่นะคะ เรียกว่าน้อยแต่มาก แล้วก็ดูนุ่มละมุน แล้วก็ดูมีความอบอุ่นอยู่ในสถานที่นั้นด้วยค่ะสำหรับชุดแต่งงานนะคะ ถ้าเป็นชุดเจ้าสาวเองเนี่ยค่ะ ก็จะเน้นสไตล์ที่เป็นมินิมอลมากๆเลยนะคะ ก็จะไม่มีอะไรแบบฟู่ฟ้านะคะ แต่ว่าก็จะต้องเน้นความเรียบง่ายนะคะ แต่ว่าการตัดเย็บเนี่ยก็จะต้องดูดีแล้วก็เข้ากับรูปทรงของเจ้าสาวของเรานะคะ เรียกได้ว่าก็จะสวยหวานเหมือนรอยยิ้มของเจ้าสาวเลยนะคะ ส่วนเจ้าบ่าวเนี่ยก็จะไม่ใช้สีอะไรที่ดูเข้มหรือว่าดูขรึมจนเกินไปค่ะ ส่วนใหญ่เราก็จะเน้นสีที่เป็นสี earth tone นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโทนสีน้ำตาลนะคะ สีครีม หรือว่าอาจจะเป็นโทนสีฟ้าก็ได้เช่นกันนะคะ สไตล์ของสูทเจ้าบ่าวเนี่ยก็จะไม่เป็นทางการจนเกินไปค่ะ ก็จะเป็นดูลักษณะเป็นแบบลำลองลำลองนิดนึงนะคะ อีกส่วนที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ก็คือการแต่งงานค่ะ ถ้าเราอยากจะโชว์ความเป็นเกาหลีของเราออกไปนะคะ จริงๆก็มีการ์ดหลากหลายสไตล์ค่ะ ที่เราสามารถเลือกใช้ได้นะคะ แบบแรกนะคะอาจจะเป็นการ์ดที่ดูมีความเรียบมีความมินิมอลนะคะ แต่ก็อาจจะมีลูกเล่นของดอกไม้หรือว่าการจัดวางฟอนต์นะคะ ที่ไม่มากเกินไปค่ะ ดูเรียบง่ายแต่ก็ดูอบอุ่นไปด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนอีกแบบหนึ่งค่ะ ถ้าเกิดใครชอบเป็นการ์ด character รูปการ์ตูนต่างๆนะคะ อันนี้เนี่ยก็ลองเลือกสไตล์ภาพวาดที่เป็นสไตล์เอ่อสีน้ำแล้วก็สไตล์ที่ตัวการ์ตูนเนี่ยออกดูเกาหลีนิดๆนะคะ อันนี้ก็จะตรงธีมมากๆเลยค่ะ แล้วก็อีกแบบนะคะที่เป็นที่นิยมแล้วก็อาจจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยดูว้าวมากๆเลยนะคะ ก็คือการ์ดแบบสไตล์รูปถ่ายค่ะวันที่เราไปถ่ายรูปจะเป็นวันที่พรีเวดดิ้งเนี่ยนะคะ เราก็ลองเลือกชุดที่ดูน่ารักน่ารักนะคะ ดูเป็นธีมเกาหลีที่ดูเข้ากันนะคะ ส่วนท่า pose เนี่ย ก็แนะนำเป็นท่าที่ดูสบายๆดูเป็นกันเองเหมือนเรากำลังเล่นกันระหว่างคู่บ่าวสาวนะคะ จากนั้นก็อาจจะแค่เติมชื่อฟอนต์หรือชื่อโลโก้ของเราที่เป็นแบบที่ดูเรียบง่ายมินิมอลลงไปนะคะ เท่านี้การ์ดของเราเนี่ยก็สมบูรณ์แบบแล้วค่ะ หรือนอกจากนี้เราอาจจะเพิ่มแบบเทคนิคพิเศษไปเป็นพวกเทคนิคปั๊มฟอยล์ปั๊มชื่อโลโก้อะไรอย่างเงี้ยการ์ดของเราก็จะดูพิเศษมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคแบบง่ายๆเลยนะคะ ว่าองค์ประกอบถ้าเราอยากจะเป็นเกาหลีเกาใจเนี่ยว่ามันจะต้องมียังไงบ้างนะคะ สาวๆคนไหนนะคะ ถ้าเราไปเตรียมงานแต่งงานแบบนี้แบบเกาหลีดูบ้าง บางทีเนี่ยเจ้าบ่าวของเราก็อาจจะกลายเป็นโอปป้าตัวจริงก็ได้นะคะ สำหรับใครนะคะที่ชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับงานแต่งงานแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม Manita Wedding ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ